ข้อที่สิบครับเขาบอกว่าจากข้อมูลต่อไปนี้นะครับก็คือเขาบอกว่าดอก A เนี่ยเป็นดอกสมบูรณ์เพศนะครับข้อใดสรุปจากข้อมูลได้ถูกต้องนะครับอ่ะอย่างแรกที่ต้องรู้คืออะไรคือดอกสมบูรณ์เพศนะครับนะสิ่งที่บ่งบอกเพศเนี่ยในดอกก็คือตัวเกสรเพศผู้เกสรเพศเมียถูกปะคำว่าสมบูรณ์สมบูรณ์คือครบถูกไหมครับสมบูรณ์คือครบจบอุดมสมบูรณ์คือมันครบมันมีจบอยู่ในนั้นเลยนะครับโอเคไหมมันสมบูรณ์ก็แสดงว่าดอกสมบูรณ์เพศก็ต้องมีเพศที่ครบคือมีทั้งเกสรเพศผู้และเกสรเพศเมียอยู่ในดอกเดียวกันต้องเน้นนะครับว่าอยู่ในดอกเดียวกันเพราะบางต้นเนี่ยมันเป็นดอกแยกเพศนะหนึ่งต้นอาจจะมีทั้งดอกดอกที่มีแค่เกสรเพศผู้ดอกที่มีแค่เกสรเพศเมียก็มีแต่กรณีที่จะเรียกว่าดอกสมบูรณ์เพศเนี่ยต้องมีทั้งเกสรเพศผู้และเกสรเพศเมียอยู่ในดอกเดียวกันนะครับโอเคปะดอกสมบูรณ์เพศก็คือมีเกสรเพศผู้นะครับและเกสรเพศเมียเน้นนะครับในดอกเดียวกันโอเคปะมีครบจบอยู่ภายในดอกเดียวกันนะครับแสดงว่าตอนนี้เรารู้แล้วแหละว่าดอก A เนี่ยมันมีองค์ประกอบสองอย่างแน่ๆคือเกสรเพศผู้และเกสรเพศเมียแน่ๆถูกปะเพราะว่าเป็นดอกสมบูรณ์เพศทีนี้ข้อใดถูกต้องครับอ่ะลองมาดูหนึ่งดอก A เป็นดอกสมบูรณ์สมบูรณ์สมบูรณ์เพศต่างกันยังไงนะครับลองจำจำได้อยู่หรือเปล่าจำได้นะ <laughs> ดอกสมบูรณ์นะครับสมบูรณ์คำว่าสมบูรณ์เนี่ยอ้าวสมบูรณ์อะไรอะครับพี่โฟกไม่เห็นนี้บอกเลยเมื่อกี้สมบูรณ์เพศก็ก็ครบเนาะเพศสองเพศครบแล้วสมบูรณ์ธรรมดาคือไงครับสมบูรณ์ธรรมดาเนี่ยเขาจะหมายถึงสี่องค์ประกอบหลักของดอกนะครับดอกสมบูรณ์ก็คือเป็นดอกที่มีครบสี่ส่วนครับพี่โฟกครับสี่ส่วนนี้มีอะไรบ้างสี่ส่วนนี้มีอะไรบ้างนะครับก็จะมีสองกลีบสองเกสรครับสองกลีบสองเกสรเป็นสี่เนาะก็จะมีกลีบเลี้ยงนะครับนี่แล้วก็อีกตัวหนึ่งคือกลีบดอกนะครับมีกลีบเลี้ยงกลีบดอกแล้วก็แน่นอนครับก็จะมีเกสรเพศผู้และเกสรเพศเมีย นะครับ อันนี้คือสี่องค์ประกอบหลักของดอก โอเคปะกลีบเลี้ยงกลีบดอกเกสรผู้เกสรเพศเมียนะครับถ้ามีครบสี่ตัวนี้อยู่ในดอกเดียวกัน เราก็จะเรียกมันว่าดอกสมบูรณ์เพราะมันครบสมบูรณ์สี่ส่วนเลย โอเคปะ ทีนี้ข้อแรกถูกไหมครับ เขาบอก A เนี่ยมันมีเกสรผู้เกสรเพศเมียแน่ๆ และมันจะจัดว่ามีทั้งกลีบเลี้ยงกลีบดอกเกสรผู้เกสรเพศเมียด้วย ไม่จำเป็นไม่เกี่ยว ถูกปะ มันมีสองตัวนี้แน่ๆครับแต่เขาไม่ได้บอกนี่ว่าดอก A มันมีกลีบเลี้ยงและกลีบดอก ถ้ามันมีก็ดีไปถูกปะถ้าไม่มีอ่ะ มันก็ไม่ใช่ดอกสมบูรณ์เป็นดอกไม่สมบูรณ์เนี่ยคำนี้ครับถูกปะแสดงว่าหนึ่งผิดแล้วสองถูกเหรอ ก็ไม่ใช่เพราะว่าหนึ่งและสองเนี่ยเราไม่สามารถสรุปได้เลยนะครับ คือเราไม่รู้ครับมันอาจจะเป็นกรณีทั้งเป็นกรณีหนึ่งก็ได้กรณีสองก็ได้ถูกปะ ถ้ามีสองตัวนี้มันวางพื้นสองตัวอยู่แล้วเนาะเพศผู้เพศเมียเนี่ยถ้ามีสองตัวนี้เราก็จะเรียกมันว่าดอกสมบูรณ์ดอกสมบูรณ์แต่ถ้ามันขาดไปตัวใดตัวหนึ่งหรือขาดสองตัวเลย มันก็จะเป็นดอกไม่สมบูรณ์ซึ่งเราไม่รู้ว่ามันมีไม่มี เราจะสรุปไม่ได้นะครับว่ามันสมบูรณ์หรือไม่สมบูรณ์เพราะมันอาจจะเป็นได้ทั้งคู่เลย ถูกปะหนึ่งกับสองเนี่ย นะครับไม่สามารถตอบได้ทั้งคู่เลย นะโอเคไหมหลายๆคนจะมีทริคแบบเอ้ย หนึ่งกับสองมันตรงข้ามกันนี่ แสดงว่าถ้าหนึ่งผิดตอบสอง สองผิดตอบหนึ่งบางทีไม่ใช่นะครับบางทีก็ไม่สามารถตอบได้ทั้งคู่เลยนะ ดูดีๆนะบางคนพี่พี่รู้ครับว่ามันมันจะมีทริคอะไรพวกนี้อยู่ที่ตรงข้ามเนี่ยช้อยตรงข้ามแต่บางทีใช้ไม่ได้นะครับต้องระวังนะเออดูดีๆนะครับอ่ะแสดงว่าตอบสามหรือสี่อ่ะลองมาดู สามครับดอก A มีโอกาสเกิดการถ่ายละอองเรณูในดอกเดียวกัน ได้ไหม ได้ถูกปะเพราะมันมีทั้งเกสรเพศผู้และเกสรเพศเมียอยู่ในดอกเดียวกัน มันก็สามารถถ่ายละอองเรณูได้ดอกเดียวกันเลยสิถูกปะก็มาจากไอตัวเกสรเพศผู้เนี่ยผลิตตัวเรณูเนาะมันก็ถ่ายละอองเรณูไปที่ยอดเกสรเพศเมียที่อยู่ในดอกเดียวกันได้ ถูกปะไม่ได้ผิดอะไรแต่โอกาสที่เกิดเนี่ยมันก็อาจจะยากหรือง่ายก็แล้วแต่โครงสร้างของดอกแต่มันมีโอกาสเกิดได้ นะครับ โอเคไหมตอบสามเนาะ ส่วนข้อที่สี่ดอก A เป็นดอกช่อ อืมน้องๆครับดอกช่อเนี่ยเกณฑ์ในการดูคืออะไร มันจะมีสองคำถูกปะคือคำว่าดอกช่อ และอีกคำหนึ่งคือดอกเดี่ยวนะครับ ดอกช่อแล้วก็ดอกเดี่ยว นะเราก็น่าจะรู้แล้วว่าเขาใช้เกณฑ์ในการบอกคือ จำนวนดอกถูกปะดอกเดียวเดียวคือหนึ่งดอกช่อโอ้โหเป็นช่อเลยคือเยอะนะครับ โอเคไหมถ้าดอกเดียวคือหนึ่งก้านชูดอกมีแค่หนึ่งดอกเท่านั้น ส่วนดอกช่อคือ หนึ่งก้านชูดอกมีหลายดอกย่อยครับนึกถึงตัว กล้วยไม้อะนึกออกปะคือหนึ่ง หนึ่งก้านยาวๆมันจะมีดอกย่อยๆเต็มไปหมดเลย นะครับหรืออย่างเช่น อดอก อะไรดี เอากล้วยไม้ละกันกล้วยไม้อาจจะเห็นง่ายสุดเนาะเพราะว่าบางดอกเนี่ยมันจะเป็นดอกที่แบบ เป็นก้านยาวๆแต่มันอาจจะมองไม่ไม่ชัดเท่ากล้วยไม้กล้วยไม้อย่างนั้นอ่ะอาจจะเป็นตัวอย่างที่ดีสุด นะครับเนาะดอกเดี่ยวก็อย่างกุหลาบอย่างเงี้ยหนึ่งก้านก็มีแค่ดอกเดียวเลย แต่ถ้ากล้วยไม้คือหนึ่งก้านก็จะมีดอกย่อยๆครับ โอเคปะนั่นแหละเป็นดอกช่อ นะครับซึ่งเกี่ยวไหมการที่พูดถึงเกสรและผู้เกสรเพศเมียในดอกเดียวกันมันไปเกี่ยวกับดอกเดียวดอกช่ออะไรไหม อืมไม่ได้เกี่ยวนะครับโอเคป่ะไม่เกี่ยวดอกช่อแล้วก็ผลที่เกิดหลังจากการปฏิสนธิจะเป็นผลรวม ก็ไม่ได้เกี่ยวอะไรกับผลรวมนะครับไอ เกสรและผู้เกสรเพศเมียอะไรอย่างเงี้ยไม่เกี่ยวเลยถูกปะสมบูรณ์เพศไม่สมบูรณ์เพศก็ไม่ค่อยเกี่ยวเท่าไหร่เลย นะครับโอเคไหมข้อสี่ระวังดีๆนะครับบางคนที่แบบอุ๊ย ชอบแบบข้อไหนมันดูเป็นช้อยที่แบบโอ้โหดูใช้ความรู้เยอะดูมีความยาวของของคำตอบอย่างเงี้ยของช้อยอ่ะมักจะถูกก็ไม่เกี่ยวเสมอไปอย่างอันนี้คือไปไหนก็ไม่รู้ไม่เกี่ยวข้องเลยนะครับยาวก็จริงถูกก็จริงแต่อาจจะไม่เกี่ยวถูกปะเออนะครับข้อนี้ตอบช้อยที่สามนะครับไปเด็ก